สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะท่านผู้ชม เมื่อคืนนอนสบายมาก เป็นคืนแรกนะคะ แล้วก็ได้นอนแบบสบายๆอ่ะ เตียงนอนนะ โอ้ สุดยอด นอนได้สบายมาก แล้วนอนคนละเตียงนะ คือดีมากขอบอก วันนี้นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะพามาดูบรรยากาศรอบๆตอนเช้านะคะ ตรงที่ camping อ้อ เปิ้ลลืมบอกไปเมื่อวานนี้ก็คือในเรื่องของที่จอดรถนะคะ ที่จอดรถเนี่ย เปิ้ลเสียคืนละ 500 โครนนะคะ มันจะแยกเป็นส่วนนะคะ ก็คือส่วนของที่จอดรถเนี่ย จะ 300 โครนนะคะ แล้วก็เป็นค่าไฟ 100 โครน แล้วถ้าคุณอยากจะใช้ห้องน้ำนะคะ อาบน้ำเขาจะมีที่อาบน้ำให้เนี่ย ก็จะเสียคนละ 50 โครนนะคะ 2 คนก็คือ 100 รวมกันเป็น 1 คืน 500 โครนค่ะ เราเดินเข้ามาในเมืองนะคะ กะว่าจะมาซื้ออาหารเช้าที่ร้านค้า แต่ร้านค้าก็ยังไม่เปิดเลยอ่ะ ก็เลยมานั่งตรงที่ฟู้ดทรัคนะคะ เขาก็ยังไม่เปิดเหมือนกันเพราะเช้ามากอะค่ะ ก็เลยได้อานิสงส์นะคะ เอาเก้าอี้เข้ามานั่งรอร้านเปิดค่ะวันนี้เป็นวันแรกนะคะ ที่ได้ทานอาหารเช้ากันที่ camping ก็เพลิดเพลินเลย สนุกสนานซื้ออาหารมานั่งทานกัน มันเป็นอะไรที่มีความสุขอะ มันเป็นประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะเนี่ย แล้วเราก็มีแขกรับเชิญด้วยนะ มากันเต็มเลยค่ะเจ้านก
Han får ned hele brødskiva, det er jeg sikker på.
Der var den borte.
Så tar de andre og flyr etter den også med sånn kjeks, ja.
Hakker høl i. Ja, nå tror jeg ikke vi skal fôre dem mer.
Da blir det ikke kvitt det. Har jeg sett på TV når de tar hel fisk og sånn, og så begynner de andre å fly etter dem, og så gulper de opp av fisken så de blir kvitt de andre.
ตอนนี้เราก็เตรียมตัวจะเดินทางต่อแล้วนะคะ แต่มันมีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นค่ะท่านผู้ชม เราไม่สามารถที่จะใช้ที่ปัดน้ำฝนได้ เราไม่สามารถที่จะชาร์จแบตได้ เครื่องทำความร้อนไม่ทำงานนะคะ กระจกข้างคุณป้าทำงานไม่ได้ อ๋อชีวิต ตอนนี้คือคุณป้าก็จะต้องโทรหาคนที่ศูนย์รถนะคะ เพื่อที่จะดูว่าเราจะทำยังไงต่อไปค่ะ สรุปว่าเราก็ต้องรออยู่ที่นี่นะคะ อีกหนึ่งคืนค่ะ ก็ไปไหนไม่ได้เลยอะ่ะ ดูฟ้าเด็กครึ้มมาเลยค่ะตอนนี้
สวัสดีจ้าทุกคน โชคดี
โชคดีค่ะ วันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย วันนี้นั่งดูแต่คอมเนี่ย อยู่แต่ในรถเลยทำอะไรไม่ได้ สบายสบาย <laughs> สบายไหมคะ
รถบ้านใหญ่สนุกสนาน ไม่ดี
<laughs> มันใหญ่ไม่ดี
ไม่ดี
เลยไม่ทำอะไรเลย
ไฟฟ้าไม่ดี
ไฟฟ้าไม่ดี รถไฟฟ้าไม่ดีโอ้ยแย่เลยค่ะ แต่วันนี้เราก็อยู่นะ ก็ไม่เป็นไร ก็นั่งๆนอนๆอยู่อย่างนี้แหละค่ะแล้วจริงๆก็อยากจะถ่ายหลายๆที่อ่ะ แต่รู้สึกว่าจะไปที่ไหนก็ไม่ค่อยได้อะตอนนี้ เดี๋ยววันนี้ยังไงเราก็ต้องนอนที่นี่อะนะคะ คืนนี้ เพราะว่า ทำอะไรไม่ได้วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็ ไม่มีช่างนะวันนี้วันอาทิตย์หยุดหมดเลยค่ะ ก็เลยจะต้องอยู่ที่นี่อีกหนึ่งคืน แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็โอเคแหละ แล้วก็ รอดูวันพรุ่งนี้วันจันทร์นะคะ ว่าจะมีคนมาดูเรื่องไฟให้เราไหมนะคะ ก็นี่แหละค่ะเนาะซื้อรถเก่าก็จะต้องเป็นแบบนี้แหละค่ะ ก็ต้องทำใจแหละ แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นตรงนี้ เดี๋ยวยังไงรอดูอีกทีนึงนะคะ และนี่ก็คือทุกเช้านะคะ <coughs> และนี่ก็คือทุกเช้านะคะ เราก็จะมากวาดพื้นนะคะ เพราะว่ามันจะมีทรายขึ้นมาทุกวันเลยค่ะ ที่มันเล็กเราก็ต้องทำความสะอาดนะคะ และนี่ก็คือตอนเช้าอ่ะนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทานอาหารเช้ากันนะ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่สตาร์บ้านอยู่นะคะ แล้วก็จะต้องรอดูว่าวันนี้เนี่ย ช่างเนี่ยเขาจะมาดูไฟให้เราไหมนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าวันนี้เราจะได้ไปที่อื่นไหม หรือว่าเราจะได้กลับบ้านนะ หลังจากทานอาหารเช้าเรียบร้อยแล้ว เราก็เห็นว่าอากาศเนี่ยก็โอเคพอสมควร ก็เลยเดี๋ยวไปเดินเที่ยวในเมืองกันนะคะ
แต่เช้าเลยนะคะ เขาก็จะมา เอารถขึ้นกันนะช่วงนี้ เพราะว่าหนาวแล้วอะค่ะ อากาศเย็นแล้ว เรือตรงนี้ทั้งหมดก็จะต้องนำขึ้นนะคะ เยอะแยะเลยเรือ ช่วงนี้เขาก็มาเอาเรือขึ้นกันวันละหลายๆลำเลยนะคะ วันนี้อากาศก็ขึ้นๆลงๆค่ะ บางทีก็มีแดด บางทีก็แดดหุบ
สวัสดีครับ
สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้เป็นวันที่2นะคะ ที่เราก็อยู่กันที่สตาวานเหมือนเดิมนะคะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวรอดูละค่ะ เพราะว่าเห็นบอกว่าจะมีช่างมาดูรถนะคะ ตอนนี้เราก็จะเดินไปในเมืองกันนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะว่าในเมืองเนี่ยเขามีอะไรบ้าง แต่วันนี้ก็อากาศไม่ดีอะนะคะ ก็ไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่ แต่เราก็ไปเดินกันละค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ
ตรงนี้ก็เป็นสนามเด็กเล่นนะคะ ที่อยู่ในสวนสาธารณะ เดี๋ยวเราก็จะเดินกันไปเรื่อยๆละค่ะ ตรงข้างหน้านั้นนะคะ ก็จะเป็นเขาเรียกเป็นในตัวเมืองในชุมชนนะคะ ที่ถ้าเกิดว่าเป็นวันธรรมดาเนี่ย เขาก็จะมีของขายมากมายเลยล่ะค่ะ แต่วันนี้เผอิญเป็นวันอาทิตย์นะคะ ทุกอย่างปิดหมดเลย ก็จะมีแต่ร้านกาแฟที่เปิดค่ะ รูปปั้นม้านี่น่าสนใจอะค่ะ เพราะว่าเนี่ยดูมันจะมีแบบเป็นเขียนลายสัญลักษณ์อะไรประมาณแบบเนี้ย สวยดีอะ
ชอบไหมคะ
จบจบ
สนุกสนานสนุกสนานไหม
สนุกสนานหนาวนิดหน่อย
<laughs> หนาวนิดหน่อยอะ
ลืม
ฮะ
ลืม
ลม
ลม
ลมค่ะ ลม ลมแรง ลมแรง
ลมแรง
อืม
กวักกวักกวัก campingtur.
<laughs> ค่ะไม่
Bobiltur. Kvakk, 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 bobiltur.
รถบ้านค่ะ
รถบ้านtur.
รถบ้านจะไปเที่ยวรถบ้าน
Kvakk, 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 รถบ้าน
กวัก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 รถบ้าน
ใช่ไหม
ใช่ใช่เก่งมาก
เราเดินเข้ามาในหมู่บ้านนะคะ คุณป้าบอกว่าเราจะสังเกตเห็นว่าบ้านเนี่ยเขาเป็นบ้านเก่านะคะ เป็นบ้านเก่าเลย คุณไม่สามารถที่จะรื้อแล้วสร้างใหม่ได้ เขาจะอนุรักษ์บ้านเก่านะคะ โดยการได้แค่ซ่อมแซมเท่านั้นเนาะ แล้วในส่วนที่เห็นเนี่ยคือไม่ว่าจะเป็นหน้าต่างหรือประตูหรืออะไรนะคะ ทุกอย่างจะต้องคงสภาพแบบเดิมไว้ ฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เขาจะมีการซ่อมแซมเนี่ยหน้าต่างที่เขาจะเอามาเปลี่ยนเนี่ยมันก็จะต้องเหมือนกับข้างบ้าน เพราะทุกบ้านเนี่ยหน้าต่างประตูมันจะต้องเหมือนเดิมทุกอย่างอะค่ะ คือเขาอนุรักษ์จริงๆเนาะ ดูแล้วก็ทึ่งอะ ไปดูแล้วก็ยังคิดแบบว่า โอ้โห คือคิดดูว่าบ้านเนี่ยกี่สิบปีแล้วอะ แต่เขาก็ยังคงสภาพดีอยู่นะคะ ซึ่งมองว่าอันนี้เป็นสิ่งที่น่าประทับใจนะ แล้วเมืองสตาวาเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวอะนะคะ ทุกคนที่มีบ้านเขาก็จะต้องดูแลทาสีนะคะ ดูแลทาสีบ้าน จัดบ้านให้สวยงาม มันก็เหมือนกับเป็น Amazing อะเนาะ ที่คนเนี่ยจะนักท่องเที่ยวเนี่ยจะเข้ามาดูแล้วก็จะเห็นถึงความสวยงามของเมืองเล็กๆเมืองนี้เลยนะคะ
Almost instantaneous.
เดี๋ยวรอลุ้นกันดูว่าไปซ่อมแล้วเนี่ยจะได้รถกลับบ้านไหมหรือว่าเราจะต้อง กลับยังไงนะ เดี๋ยวดูกันอีกทีนะคะ ไปรอลุ้นด้วยกันนะคะ ตอนนี้เรามาถึงที่เราจะ ซ่อมแบตเตอรี่แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามาลุ้นกันว่าเขาจะทำให้เราได้ไหมนะ และนี่ก็คือสถานที่ที่เราจะมาซ่อมแบตเตอรี่นะคะ คือจริงๆแล้วก็จะบอกว่าการที่จะซ่อมรถมือการที่เราซื้อรถมือสองเนอะมันก็ไม่ได้ชัวร์นะว่ามันจะดีทั้งหมดอะไรแบบนี้นะคะ ตอนนี้เราก็นั่งรอนะคะ ไม่รู้จะเป็นมันไงเหมือนกันนะ เพราะจริงๆแล้วอะนะเวลาที่เราซื้อรถมือสองอะนะคะมันก็จะมีทั้ง โชคดีแล้วก็ คือมันก็ต้องลุ้นน่ะใช่ไหมแล้วยิ่งเป็นรถบ้านอะนะคะคือทุกอย่างมันต้องเป็นระบบพร้อมกันหมดใช่ป่ะไม่ว่าจะเป็นน้ำไฟ หรือว่า อะไรอะเครื่องยนต์หรืออะไรแบบนี้ทุกอย่างมันเหมือนกับเรามีบ้านอีกหนึ่งหลังใช่ไหมคะทุกอย่างอะมันจะต้องแบบ เข้ากันได้อะ ทีนี้เราก็เปลี่ยนมาเยอะแล้วนะ คือจะบอกว่าลุ้นมากลุ้นทุกรอบเลยนะคะรอบนี้คือมาเที่ยวเนี่ยก็คือตอนแรกเนี่ยคือทุกอย่าง เครื่องยนต์เครื่องอะไรที่เราซ่อมอะนะก็เรียบร้อยหมดแล้วอะ พอมาอยู่วันแรกมาเจออีกมาเจอตัวเนี้ยมาเจอตัวแบตเตอรี่ที่แบบว่าเราชาร์จแบตไม่ได้อะค่ะพอชาร์จแบตไม่ได้ก็มันเป็นอะไรอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นที่แบบว่า ตัว เขาเรียกระบบ sikring ที่เนี่ยนะเขาเรียกว่า sikring ก็คือความปลอดภัยอะนะคะก็คือมันตัด ระบบไป เราก็เลยแบบไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะอะไร
คือตอนนี้ที่มันลำบากนะคะ เพราะว่า เราไม่สามารถที่จะใช้เครื่องที่ปัดน้ำฝนได้ แล้วก็ไม่มีแอร์นะ หรือไม่มีความร้อน เวลาที่หนาวๆเนี่ยมันก็ใช้ไม่ได้ ตัวแอร์เนี่ยใช้ไม่ได้เลย กระจกข้างหน้า ข้างๆคนขับก็ใช้ไม่ได้ คือแบบเหมือนมันล็อกไปหมดเลยอะ แต่ว่าเครื่องยนต์เนี่ยเราขับได้ เราขับออกไปได้อะไรแบบเนี้ย ก็เลย รอลุ้นเนาะ ไม่รู้จะเป็นไง ไม่รู้จะได้กลับบ้านหรือว่าจะได้ไปเที่ยวต่อนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเนาะ รอลุ้น รอลุ้น